แท่งเอาทางนี้
ที่เคยนี้
ในเท่งโอ้แกงนอนนั่นเลยที่ นี่เล็กแท่งกุ้งอ่ะ
เออ
โอ้แต่ถึงเวลาไปห้าห้าเทหน่อย
แท่งเอา
มันคลองนี้
ในโครงนี่
เออก็คือ เพี้ยนเพี้ยนได้
เพี้ยนเหรอ
เออไอ้นั่นเนี่ยเมเดียวกัน
มาเจอมัน
นอ
เออ
เออ
ไอ้นั่นเม
ไอ้เร็วนั้นเวลาเวลา
เม
เวลาออกไปในป่านั้นอาทิตย์เนี่ยออกไปกี่คน
ฮะ
อาทิตย์เนี่ยออกไปกี่คนเวลาเวลาเข้าป่านะ
ติดสอง อาทิตย์นึงสอง
สองคนเนอะ
ฮ
ออกไปหาได้ได้ได้มั่ง
ะ
ได้ได้มั่ง
ไม่ได้มั่งได้มั่งไปนะได้ดอกได้ไปนะ
ได้โรคได้ป่ะนะยังมากไหมบ้างนี่
ฮะ
ของในป่ายัง
อยาก
หายากเลยเนาะ
เอออยาก
เออ
ข้างก็อยากนะ
อืม ข้างหายากเนาะ
มันอยากนะ อยากจริง
ชาย ชายเลยเวลาชวนชายชายปลาเล้า
ๆมันจะเรา จะได้ทำเดียว
ปลาเล้าเป้าเหม็นไหมวะเป้าเหม็นไหมเนาะ
ฮะ
ทีเดียว
มันกระดัดไม่เจอกับพนัน แต่ว่ายางดูยำดังดี
นะ
ไอ้ยางยางไอ้ปูอย่างนง
โอ้ยังเนาะมันให้ยากเออ
เออไอ้นั่นมันยังไม่ไอ้ยังไม่ใครดีก็ไม่ตาย
มุยดเจ็บมือไทย
อ๋อมันอยู่ที่ย่างกัน
อืม โอ้ข้างบน
อะไรวะ
บนท้องข้างบน
นำโป๊
นั่นน่ะ
นี่ข้างนี้
โอ้ถ้าบนเด็กเทเทเททับยุติเด็กเนี่ย
เออข้างบนเออมันพอนกระฮิตนี่
อ่า
เออตักน้ำ
ตรงนั้นได้หมาก
ตรงนั้นมากเนาะ
ตรงนั้นไม่ไม่ไม่ใช่มั่วตรงนั้น
ผมข้าไปหนหนึ่งเลยเลยไปมายังวันนั้นเดี๋ยวตรงนั้นนั่น
เออ นั่นบนนั่นคืนหนึ่งแต่ผมว่างกัดนี่ได้กลั้นตรงนั้น
ตรงนั้นไอ้โชว์กุ้งยังเออ
มัน อย่างนั้นไม่ใช่บิดลูกที่อย่างนั้น
โอ้เคนได้
ทีนี้ก็แค่นั้นจะ
โลเวลาโลโลปลาด้วยที่เลย
ฮะ
โลที่เลย
ลูกคำนี่
พอขำเนาะ
ลูกคำเลยก็ไม่ถึงนี่ก็กลั้นในรอบแล้ว
นั่น
นี่บัวเราเป็นลูกนะวันนี้ได้จัง
ไม่เลยพอโลมันทำบือเอาไฟใช้เออ
มันก็ใช่
มัน
เอาไฟใช้ส่งก่อนเด้อ
เออมเวท
มัวแบบนี้มัวดี
อ๋อ
นี่
อ๋อใช้โมเบ็ดนี่
เออ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารู้ด้วยได้พี่กันนะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะลุงคอย
แต่ต้นมันนนี่โอ้ได้กลั้นบุได้ยางกุ้ง
ได้ได้
บุไอ้ว่าเป็นยางกินคลองนะ
เดี๋ยวผมมานอนนี่ถ้าคืนนุ่มคอยปักเต็นท์ได้นี่ก็ได้
มัน
ถึงพอกลางคืนเราคอยไปโลกุ้งกันเนาะ
มาบนี้ บนี้ยังหิน
เออลูกกุ้ง
ฮะ
บนี้ยังหินกุ้ง
ยังกินกุ้งเหรอ
เออมันยังกินกุ้ง
เออ
เออ
กุ้งหิน
นั่นยังหมาเกอ
บนี้ทอดหิน
หมาก
นี่บเด็กนี่
กุ้ง มัน
มัน
อ่านกใหญ่เลยกันนั่น
เราเป็นลูกวัวเป็นลูกกุ้งนะบุนี้มันได้ได้คลั่นนะ
บนี้ ยังกิน หิน
เออ
เดี๋ยวกูไปได้ไปช้อนข้างหลัง
แล้วมันจุกหินบนี้
อืม
กินหิน
ปลาชนปลาชนปลาชนเลยกินด้วยเนาะ
บนี้กอกกล้วยหนึ่งหินมัน
มัน ต้มยำหรือว่า
กิน
ปลาหมอต้มยำเลยอ่ะสุดยอดเลย
เออ
นูย่างนี่นู
ฮะ
นั่นย่างนี่นั่นเออย่างนี่
ยังไม่รับ
มันอันนี้อันนี้เจ็บ
ไอ้นั่น
เจ็บรถ
เสียบรถเหรอ
เออ
เออ
ไทยนั้น แต่ว่า ไอ้จงอ่ะหาอยากอยู่ข้างบนตู้
อะไรแบบจงเหรอ
เออ
ถ้าตรง นั้นย่างเลยในนั้นย่างปลากันเออ
ฮะ เน
นั่นเนี่ยนะย่างเลยก็ไฟเออ
มัน
ก็ไฟไว้ทำไรไว้อุ่นๆนี่เนาะหยิกยุ่งเออ
มัน มัน
หยิกยุ่งมั่งย่างนุยมันกินไปเลยเนาะ
มัน อย่างทำปนั้น
อืมก็ได้ย่างโค้งกินเลยไปนั่นเลยเนาะ
เอ
แต่ว่าเจอหมูต้นมานนนี่โอ้ได้กิน
เออ
กินกุ้ง
เออเบื่อหมากุ้งกินเลยคืนนะฮะ
ว่าวันนี้ลูกจัง
ลูกกันจังเนาะเคยลูก
ไม่ว่าปลากุ้งจังว่า
ฮะ
กุ้ง
กุ้งหมากเนาะ
เออเวลาไปลูกมึงว่าไปพักนี้โอ้ลูกก็คืนจังบ่ได้ย่างกิน
เออเออ
ตัวนู้ตัวนู้ยิงนกตัวนู้ยิงนก
แกนได้แกนได้
เราฟัง
ที่ไงนี่
ในเท่งโอ้แกงนอนนั่นเลยที่ นี่เล็กแท่งกุ้งอ่ะ
เออ
โอ้แต่ถึงเวลาไปห้าห้าเทหน่อย
ตัวแท่งดำ
มันคลองนี่
ในโครงนี่
เออกลางคืน
ออกไปห้ากลางคืนเออ
เออกลางคืนออกคือเฮ็ดก็คือบ่ไอ้บ่าวไปห้าง
ก็คือหนึ่งมัก ก็คือตับปลา
ไอ้บ่าวตัวตัวมันกินได้แต่ปลาช่อนมันเต้าตัวเต้าข้าน
นั่นน่ะ เออวางวางทำไมเลยที่ดิ
ที่ว่า
ปักปักมันน่ะเนอ
มัน
กุ้งตัวใหญ่ไหม
น้อยคลั่นกูมันเสียโลได้
อยาก คือ
ฮะ
เสียโลได้กู
ตัวเสียโลเนี่ย
คือก็คือหมอก
เออ นี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่หัวกุ้งอ่ะ
เล็ก
มัน
อันนี้
อัลลอฮ์แกงน็อตล่ะนี่เฮ้ย
เว้ยกินแล้ว
มัน
นี่แต่ว่าต้นเมื่อต้นมานอนนี่
แต่อันนี้มันตัวเอียดอันนี้
ได้โลกระจัง
อันนี้มันตัวเอียด
ได้เป็นหลายโลนะ
เฮ้ยมันนอนนี่โลกุ้งแล้วคืนว่ากันนั่น
เออลูกยาวของมัน
แต่ไอ้ตัวนี้มันนั่ง
ตั้งปลาโชนปลาคด
ปลาโชนกันยัง
เออปลาคด
พอได้กินเนาะ
มันหนึ่งปลาโชดก็ดี
เออเห็นได้เพิ่มมาโลแล้วที่แล้วเจ้า
บาดจุดตัวกูนี่ดำตัว
คลั่นตั้งกบกันแต่ว่าจะให้ดีเป็นนนดีเป็นนนแต่ว่าคุณว่าบุญนั้น
Iya.
กันน้ำเขาโอ้
โอ้ที่น้ำก็มันเนาะ
โอ้ตัวมันตบวันนั้นบุญได้วันนั้น
Ada
ลูกนั้นบุญได้คลั่นหนูนะ
Tada.
นั่น
เสียโลได้วันนั้น
กุ้งนั่น
เออ
จะค่อยได้
กุ้งก็เสียโลอ่ะ
เออเบอร์วันนั้นวันนั้นวันนั้นได้กับไปกับนายกินวันนั้น
อ่า
ได้ร้อยโลค่ายวันนั้นมันกับ
เออ
จากข้างล่างกุ้งแม่น้ำเอานักแต่นั้น
อืม นั่น
เออตัวโลเลยนะ
นั่น
มัน
รอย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 เดี๋ยวกันมานอนได้ได้ขึ้นแหละ พอได้นุกๆกัน